สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานของ เจ้าของรีสอร์ทคุณพอลลี่กับคุณตั้มนะครับ ก็ได้นำดินลูกรังนะครับ มาถมให้ที่หน้าร้านเต่าทอง ชาแนลแล้วละแวกนี้แล้วนะครับ จากที่มีฝนมาแล้วก็น้ำท่วมตรงนี้ก็ ปัญหา <laughs> น้ำท่วมขังที่อยู่หน้าร้านเต่าทอง ชาแนลก็จะหายไปแล้วนะครับพี่น้องว่าตอนนี้ก็ คุณตั้มแฟนของคุณพอลลี่ก็ได้นำสั่งดินลูกรังมาถม ปัญหาเรื่อง น้ำขังที่อยู่ตรงนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเกลี่ยอยู่นะครับ ปัญหาเรื่องยุงที่มาฟักลูกน้ำกลายเป็นยุงลายต่างๆเนี่ยก็จะหายทุกทีอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยมียุงเลยนะครับ พอมีฝนมาแล้วก็มีน้ำขังตรงนี้โอ้ยุงมาเต็มเลยพี่น้องตอนนี้ก็ เต่าทอง ชาแนลก็ได้หน้าร้านใหม่สบายแล้วพี่น้องนะครับ ได้หน้าร้านใหม่ อันนี้ก็ไม่ต้องมามีน้ำไม่ต้องมากังวลเรื่องน้ำท่วมขังนะฮะเพราะว่ามี ดินลูกรังที่อัดแน่นแล้วนะครับ นี่ก็ ลมมาแรงอยู่แล้วนะครับไม่รู้ฝนจะมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ข้างบนดูก็มืดทะมึนมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะมาอีกระลอกถ้ามาอีกระลอกนี้ก็ตกติดติดกันแต่ก็ดีสำหรับเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับจะได้มีน้ำทำนานะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกปูนใหญ่ๆที่กำลังจะกลบนะครับ คุณตั้มแฟนของคุณพอลลี่สารพัดช่างนะครับ เป็นทั้งช่างออกช่างไฟช่าง ช่างเชื่อมช่างทำหลังคาบ้าน ช่างก่อสร้างทุกแนวแกทำได้หมดทั้งเป็นพนักงานขับรถทัวร์คนขับรถทัวร์คนขับรถบรรทุก <laughs> แกทำทุกอย่างเลยนะครับคุณตั้ม รถเทรลเลอร์รถพ่วงแกก็ขับนะ เป็นหินลูกรังนะเป็นหินนะ ลูกรังเวลามันแน่นแล้วก็แน่นเป๊ะเลยนะพี่น้อง ลูกรังเหนียว ต่อไปร้านเต่าทอง ชาแนล ก็จะไม่มีทะเล <laughs> จะไม่มีบ่อน้ำอยู่ที่หน้า ร้านค้าของช่องเต่าทอง ชาแนล แล้วนะครับ หลังจากที่ <laughs> ฝนมาก็น้ำก็แทนที่จะไหลผ่านนะ เขาก็จะมาหมักมาจมอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในช่วงของการปรับหน้าดินนะครับ การปรับสภาพหน้าดินนะครับ
เข้าไป ร้าน ไปร้านกาแฟ
ตอน
ก่อนร้านกาแฟเต่าทองเคยนั่ง
ใช่
เนาะ
น้องนะ
บวกน้ำ
หนองน้ำก็หายแล้วครับ
หายหมดคนหาย
ใช่ ก็จะทยอยดันให้แน่นๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหลุมที่มีน้ำขังมานาน ใช่ หยุดขายมาหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเฉอะแฉะ ฝนมาก็เปียกเฉอะแฉะเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ไปก็คงจะหายแล้ว น่าจะดีแล้วทีเนี้ย
ดีใจด้วยจะได้มีลูกค้าแวะมาหาเรื่อย
<laughs> พอเขาเจอน้ำเขาก็ส่ายหัวแล้ว
ๆมีแต่คนรู้จักกันมา
ครับ
เป็นยูทูบเบอร์ที่ดี ลุงพลป้าแตนทำงานที่สุดเท่าที่จะงานได้ นี่นะคะ เดี๋ยวพา FC มาดูนะคะ
ก็หน้าดินก็เริ่มราบเรียบแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีน้ำ <coughs> ร่องรอยของน้ำที่มันขังก็เลยทำให้แฉะอยู่นะครับ ถ้าฝนไม่ตกมามันก็จะไม่มีแฉะนะครับอย่างน้อยมันค่อยๆแน่นให้รถเหยียบไปเรื่อยๆมันก็คงแน่นนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับได้ดูได้ชมได้ติดตามแล้วนะฮะช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ